กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับเช่นเดิมครับแบงค์ นิรัน หนึ่งหนึ่งห้าพาเพลินนะ วันนี้ เรามาเปลี่ยนมุมกันหน่อยครับ เห็นคุณปู่มาหลายวันแล้วครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ เจ้า พี ซี สองร้อย รุ่นแปดครับ เอ็ม ศูนย์ หรือ เอ็ม โอ นะ ก็ วันนี้ก็ มาทำงานอ ของการประปาอีกแล้วครับนะ ก็ นี่ครับก็ติดชายแดนครับเขตชายแดนครับ นะครับ ก็มีเจ้าถิ่นอยู่หนึ่งคันนะครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าครับ เจ้าถิ่นครับอยู่ฝั่งนู้นครับ ฝั่งรถฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ครับ เป็นชายแดนครับเขตติดต่อนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ก็ จัดหนักเหมือนกันครับก็เร่งหนักๆไปเลยครับ ให้งานมันเสร็จนะครับ ต้องรีบทำให้เสร็จก่อนวันที่ ก่อนเอ่อ ต้องรีบด่วนให้งานเสร็จนะครับก็ อันตรายครับช่วงนี้ก็เหตุการณ์ไม่ปกติครับ ตะเข็บชายแดน ก็ นี่ครับก็ ฝั่งนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ลองรางนะครับ งานลองรางครับ อือหือ โหดร้ายครับ เร่งเต็มสปีดครับ เร่งเต็มสปีดครับ งานไม่ได้เร่งครับแต่ว่าเป็นเขตพื้นที่สีแดงนะครับก็ รีบได้ก็รีบครับ เดี๋ยวก็จะไปทำ ฝั่งนู้นนะครับ ก็ไปตีดินที่ วางคันไว้ตรงนั้นนะครับก็ เอาดินลงครับ วางคันลงแล้วก็น่าจะแต่ง slope นะครับ นี่เราคงจะอยู่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ นี่ปิดประตูแล้วครับ ปิดไม่ได้นะครับ <laughs> ดึงไม่ไหวครับ นะครับก็ ชมกันยาวๆครับ อือหือ อือหือ โหดร้ายครับ นี่แหละครับ รถใหม่ครับ ทำยังไงก็ได้ครับ <laughs> ทำอะไรก็ง่ายไปหมดครับ รถใหม่ ไม่เหมือนคันเก่าๆครับ ทำอะไรก็ยากครับ <laughs> อืม อืม อันนี้ก็ เคลียร์คันลงแล้วครับ นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นเจดีย์หรือเปล่า นู่นเป็นฝั่งนู้นแล้วครับ นะครับ เขา เอ่อ ภูเขาแล้วก็เป็นฝั่งนู้นหมดเลยนะครับ ครับ เนี่ย ขอประทานอภัยด้วยครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาด เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงนะครับ อืม กล้าเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ครับ นะครับ เริ่มเก็บแล้วครับ เจ้าของรถก็อยากให้เสร็จ วันนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ งั้นก็ ถ้าภาพสั่นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดี กล้องไม่มีระบบกันสั่นนะครับ มือใหม่หัดทำครับ พยายามจับ ให้มันไม่สั่นมากที่สุดนะครับ พยายามนะครับ มือคนจับมือคนถ่ายก็สั่นครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับตัวนี้ก่อนนะครับ ก็อีกไม่กี่วันเราก็จะอยู่กับคุณปู่ครับ ก็ผมก็จะพยายามลงคลิปให้มากที่สุดนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่เริ่มว่างแล้วครับ ช่วงก่อนๆที่ไม่ได้ถ่ายก็ ไม่ค่อยว่างครับ ก็มีคนคอยเฝ้าระวังนะครับ ก็ เรื่องโควิดนั่นแหละครับ เพราะว่ามันติดชายแดนนะครับ เฝ้าระวังภัยนะครับ โควิด สิบเก้า วันนี้ ห้าสิบห้าสิบนะครับ อาจจะเสร็จหรือไม่เสร็จครับ แต่ฝั่งนี้เสร็จหมดแล้วครับ เสร็จไปแล้วนู่นครับเจ้าถิ่น กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ สองตัวนะครับ รักทุกอย่างครับ รักสัตว์ครับ เลี้ยงทุกอย่างที่มาอยู่ด้วยนะครับ <laughs> มาครับ กลับเข้าประเด็นกันต่อนะ อ๋อ ต้องทำให้ไวที่สุดครับ สงสัยจระบีคงจะจืดจางครับ ดังนิดหน่อยนะครับ <laughs> ชมไปครับ ชมไปครับ ชมกันต่อยาวๆเลยครับ ไม่รู้ว่าภาพชัดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็อยู่กลางแดดเลยครับ ร่มก็ไม่มีครับ ดูจากเงาครับ ไม่มีร่มครับ อยู่กลางแดดเลยครับ เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้ครับ นะ <laughs> นะครับ จะเสร็จหรือเปล่าครับ อีกยาวครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มเพิ่งเริ่มช่วงบ่ายนะครับ เริ่มช่วงบ่าย ต้องด่วนหน่อยครับ ค่าคนขับแพงครับ ไม่แน่ใจครับว่าวันละพันหรือวันพันห้านะครับ โดนยืมตัวครับนะ ก็ มือหนึ่งยุคเก้าศูนย์ของเรานี่แหละครับโดนยืมตัวครับวันนี้เลย เอาข้าวมาส่งครับ เอาข้าวมาส่งก็ แวะมาเที่ยวครับ ก็มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ช่วงนี้คุณปูก็ไม่ค่อยมีงานครับ ก็ เลยมารับจ้าง ให้พ่อมารับจ็อบครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ คนละหนึ่ง คนละหนึ่ง ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ถ่ายทำคลิปต่อไปครับ นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ